ฮะถึงสันทีแบบ น่าจะยังบ่สุดแต่ว่าก็มีขั้นไดขึ้นต่ออยู่ แต่ว่าเขาเอาจุดนี้เป็นจุดที่สูงที่สุดแล้วแถวที่เพิ่นให้ขึ้น จุดชมวิวที่สวยที่สุดในจังหวัดมุกดาหาร สวยที่สุดเลยเพราะเห็นตัวเมืองสะหวันนะเขต โอ้โห ที่เราขึ้นมาเนี่ยก็แค่หากฮอดพระบาทเนาะแต่ว่าหากฮอดพระบาทแต่ว่าฮอดมือเพิ่นฮอดมือฮอดเท้าเพิ่นฮอดตีนเพิ่นโอ้โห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 อ้าวเฮ้ยโอ้โหหลายหลายตาเลยทีเดียวโอ้โหหน้ามืดอื้อหือสวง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 นะพญานาคจะไปเบิ่งกินหนึ่งว่าใหญ่ใหญ่แล้วเบิ่งจากไกลคือว่าแค่นี้น้อยนี่อันนั้นคือสะหวันนะเขตบ้านค่อยอ่านั่นน่าจะด่านเนาะโอ้ตรงนี้พุ่นพุ่นอยู่พี่เนาะด่านเนาะแม่นว่าพุ่นบ่พุกเนาะด่านเนาะเจ้าเจ้าเจ้า